สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันนะครับสำหรับวันที่ 13 เดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีนะครับลาวทีวีวันนี้นะครับผมให้ชุดบินนะครับ 90167 เด่นที่ 9 กับ 0 นะครับ เจาะให้ 4 ชุด 90 91 96 97 3 ตัวให้ที่ 291 นะครับ นี่คือแนวทางลาวทีวีนะครับวันที่ 13 นะครับ ครับวันนี้ก็ต้องใช้แนวทางนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยเนาะวันนี้ผมไม่ได้เอาผลเก่ามาให้ดูนะครับ เพราะว่านี่อยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับ ผมก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกแก่สมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับแบบตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ ก็มีเลข0เนาะก็ท่านก็สามารถจับเอาในชุดวินได้นะครับสำหรับแนวทาง รับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผมให้ที่ 67890 นะครับชุดวิน ส่วนเลขเด่นนะครับให้ 6 กับ 7 เจาะให้ 4 ชุดนะครับ ก็มี 68 69 60 แล้วก็ 67 ส่วน 3 ตัวให้ที่ 460 นะครับ เน้นให้ที่ 60 ส่วนท่านใดชอบเลข 7 จับที่เลข 7 นะครับ หรือว่าจับเอาในชุดวินก็ได้เนาะนะครับ ตัวที่ผมไม่ได้ประกบ หรือว่าตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือตัวประกบนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางลาว HD นะครับ ก็เจาะให้ 4 ชุดนะครับก็ของวันที่ 13 นะครับ วันนี้ของวันที่ 13
อืม
เนาะก็เน้นให้ที่เลข6ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ เน้นให้ที่ 6 นะครับ 4 ชุด 68 69 60 แล้วก็ 67 3 ตัว 460 นะครับ
นี่เราข้างบนมันมีเป็นผาไอ้นั่นบัง อากาศเย็นบ่ลง แต่อ่าวได้ลงเต็มๆ
ไม่ถึงไม่เคยเห็น
<laughs> มุงไอ้นี่มันผาข้างบนบังหมอก
โอ้ยน้ำหมูให้หนาวกว่านี้อีก
เนี่ย
บ่มีเห็นน่ากลัวไฟส่องบ่ค่อยสอดเลยคือแบบ
กับแนวทางก็ เป็นการวิเคราะห์นะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นเนาะก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กับแนวทางลาว HD ก็นี่ก็เป็น 2 แนวทางเลยเนาะทีวี ลาว HD นะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นลาวสตาร์นะครับ ก็วันนี้ผมก็เขียน เอาแล้วก็บันทึกเสียงทีหลังนะครับ ก็ช้าหน่อยหรือว่าไวหน่อยก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ เรามาดูลาวสตาร์วันที่ 13 เดือน 1 พศ 2568 นะครับลาวสตาร์ ชุดวิน 91567 91567 นะครับ ส่วนเลขเด่นก็คือ 9 และ 1 เน้นให้ที่เลข 9 เจาะให้ 4 ชุดเหมือนกันนะครับ ก็เจาะให้ที่ 96 97 16 แล้วก็ 17 นะครับ ส่วน 3 ตัวก็ 497 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ